ฉันถูกจับใส่กุญแจมืออย่างแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจดันหลังฉันและพาไปยังรถ เริ่มมีคนมามุงรอบๆเรา หลายคนมองฉันด้วยความกลัว ส่วนคนที่เหลือก็ตกตะลึง ฉันไม่เคยกลัวขนาดนี้มาก่อนเลย จริงๆนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไง ฉันชื่อมิเชลอายุ 19 ปีค่ะ ฉันฝันที่จะเขียนหนังสือมาตลอด แต่พูดมันง่ายกว่าทำ นั่นทำให้ฉันคิดมาหลายปีว่า ฉันจะเขียนเกี่ยวกับอะไรดีล่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อ ฉันจบมัธยมและต้องต่อมหาลัยแล้ว ฉันอยากจะเข้าคณะวรรณกรรม แต่ว่าพ่อแม่กลับค้านหัวชนฝา หลังทะเลาะและเถียงกันหลายครั้ง ฉันก็ยอมแพ้และเข้าคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เพื่อเป็นโปรแกรมเมอร์ เหมือนกับพวกเขา พ่อแม่เลือกมหาลัยให้ เพื่อนของพวกเขาสอนที่นั่น พ่อแม่คิดว่าเขาจะช่วยฉัน และอาจารย์ออสบอนก็ช่วยจริงๆ ช่วยฉันซะจนเป็นนักเรียนดีเด่นได้เลย แต่ว่าบอกตามตรงนะ ใจฉันกลับคิดถึงเรื่องอื่น เหนือสิ่งอื่นใด ฉันอยากรู้จักเดวิด นักศึกษาปี 4 คุณไม่รู้หรอกว่าเขาหล่อขนาดไหนอะลึกๆแล้วฉันไม่กล้าฝันว่าผู้ชายแบบนั้นจะมองฉันหรอก แต่ว่าฉันก็ต้องตกใจ วันหนึ่งเดวิดมาหาฉันที่ปาร์ตี้ แล้วก็ให้เครื่องดื่มกับฉัน เราคุยกันแล้วก็เต้นกัน สุดท้ายเขาก็ชวนฉันมาด้านนอก แล้วก็พาฉันไปส่งที่มหาวิทยาลัย ฉันเป็นคนที่มีความสุขในโลกเมื่อกลับไปถึงห้อง ฉันไม่ได้ใส่ใจคำถามแปลกๆที่เขาถามฉันเลย อย่างเช่น พ่อแม่ของฉันอยู่ที่เมืองนี้ไหม ฉันมีเพื่อนสนิทหรือเปล่า ตอนเย็นฉันว่างบ่อยไหม นี่คือเรื่องที่เขาถามฉัน ถ้าหากว่าเป็นคนอื่นคงจะกังวลไปแล้ว ฉันมัวแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะได้ไปเดทกับเดวิดสักที วันเดทก็มาถึง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย เดวิดชวนฉันไปคาเฟ่ ฉันใช้เวลาทั้งเย็นเพื่อเตรียมตัวไปเดท ฉันเลือกชุดเดรสสุดสวย แต่งหน้าแล้วก็ทำผม ฉันอยากทำให้เขาประทับใจ ฉันเดินเข้าไปในคาเฟ่หวังว่าจะทำให้เขาตกใจได้ ฉันคาดหวังให้เขาชมฉัน แต่ว่าเดวิดกลับดูแปลกไป เขาดูเพลียๆ แล้วก็มีรอยคล้ำใต้ตา เขาไม่ได้มองฉันด้วยซ้ำ แล้วก็ตัดเข้าประเด็นเลย ฉันมีงานให้เธอ เขาพูดตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจของฉันแตกเป็นเสียงๆเลยแล้วค่ะ ในอกฉันกระวนกระวาย งี้เองเหรอ เรียกมาเพราะว่าเรื่องนี้เหรอ แต่เดวิดพูดต่อ ทำได้แค่นักเรียนดีเด่น ได้เงินดี และห้ามบอกเรื่องนี้กับคนอื่นเด็ดขาด เพราะคนอื่นอาจจะแย่งงานไป ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นตกใจไม่รู้จะพูดอะไรดี เขาไม่ได้สังเกตท่าทางฉันเลย เอาแต่พูดต่อไปเรื่อยๆ เขาพูดถึงการแฮกที่ถูกต้อง คือการที่บริษัทจ้างแฮกเกอร์ให้ตรวจสอบระบบของพวกเขา และหาจุดอ่อนของระบบ จากนั้นก็กำจัดจุดอ่อนก่อนที่แฮกเกอร์ตัวจริงจะโจมตี เดวิดบอกว่าเขาจะสอนฉันทุกๆอย่าง และฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย เพราะเขาจะสอนฉัน เมื่อเขาพูดแบบนั้น ตาของเขาก็เปิดกว้าง เสียงของเขากลับมานุ่มนวล ดังนั้นฉันจึงไม่ปฏิเสธเขา บอกตามตรงนะ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันก็แค่อยากจะอยู่ใกล้ๆเขาก็แค่นั้นเอง คิดดูสิ เขาเป็นคนสอนฉัน เราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเลย มันก็จะเหมือนกับที่ฉันต้องการเป๊ะ สั้นๆคือฉันได้ทำงานจริงๆในตอนเย็นฉันไปที่ชั้นใต้ดินของมหาวิทยาลัยที่ทุกคนทำงานฉันเคยเห็นพวกเขาและรู้ว่าเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแต่ฉันไม่เคยได้พูดคุยกับเขาพวกเขาดูเป็นคนเงียบๆไม่พูดไม่จางานก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเดวิดเป็นอาจารย์ที่ดีมากฉันรู้ทันทีว่าเขาทำงานนี้มานานแล้วเขาวางแผนแจกจ่ายงานกำหนดวันส่งงานง่ายๆก็คือเขาเป็นหัวหน้าแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ฉันอยากจะหยุดตีสนิทกับเขาเลยสักนิดปัญหาของเดวิดก็คือทั้งงานและการเรียนมันกินเวลาชีวิตของเขามากเขาได้นอนไม่มากนักและดูเขาจะล้าจนเหมือนกับจะเป็นลมได้ทุกเวลาเลยฉันอยากจะช่วยเขาบ้างฉันจึงมักจะเอาอาหารมาให้เขาคอยฟังปัญหาของเขาและถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมและรู้ไหมคะว่าดูเหมือนเดวิดจะต้องการคนแบบฉันในชีวิตเขาค่อยๆเปิดใจทักมาหาฉันเรื่อยๆแล้วก็คุยเรื่องอื่นนอกจากงานบ้างแล้วเราคุยกันเรื่องไร้สาระกันอยู่หลายชั่วโมงเป็นแบบนั้นอยู่หลายอาทิตย์เลยจนฉันรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันคงขาดเขาไม่ได้อีกแล้วนะคะเราสนิทกันขนาดนั้น เหมือนว่าเดวิดเขาจะชอบฉันแต่ว่าเขาไม่มีเวลาให้กับเรื่องความรักเลยและฉันก็ทำได้แค่ยอมรับมันเรายิ่งสนิทกันมากขึ้นเดวิดก็ยิ่งเปิดใจให้ฉันในตอนนั้นเขาก็บ่นเรื่องพ่อของเขาให้ฉันฟังเขาบอกว่าพ่อของเขาบ้าอำนาจแล้วก็ใช้งานเขาอย่างหนักให้เขาทำงานแบบที่เขารับไม่ไหวเดวิดมักจะบ่นเรื่องพ่อและความบ้าอำนาจของเขาให้ฉันฟังวันหนึ่งเขาถึงได้บอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วเหมือนพ่อไม่ได้เห็นผมเป็นคนด้วยซ้ำบางครั้งผมต้องรู้สึกผิดที่หลอกคนอื่นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะว่าไงนะเดวิดเริ่มอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแต่ว่ามันสายไปแล้วนะคะความสับสนกลายเป็นความโกรธฉันจึงขอให้เขาพูดความจริงออกมางานของเรามันผิดกฎหมายกลายเป็นว่าเราเป็นแฮกเกอร์เข้าระบบแล้วก็หาจุดอ่อนของมันจริงๆเพียงแค่บริษัทไม่ได้จ้างเราและข้อมูลที่เราได้ก็ส่งไปให้คนอื่นเพื่อทำงานต่อให้เสร็จแล้วก็ขโมยเงินและข้อมูลจากมัน ฉันรู้สึกกลัวมากๆเดวิดหลอกฉันมาโดยตลอดงั้นเหรอเขาทำแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าคนอื่นรู้ว่าเราทำอะไรฉันได้โดนโยนเข้าคุกแน่นอนแต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นตอนที่เดวิดกำลังจะแก้ตัวแล้วก็ขอโทษฉันก็ได้รู้ว่าพ่อของเขาคืออาจารย์ออสบอร์นเพื่อนของพ่อแม่ฉันอาจารย์ผู้น่าเคารพอธิการบดีของมหาลัยการมาของเขาทำให้มหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นตึกเรียนได้รับการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่อาจารย์ออสบอร์นคือฮีโร่ของมหาวิทยาลัยของเรามันแปลกมากๆที่ได้รู้ว่าเขาเป็นโจรและก็อาชญากรผู้ก่อตั้งกลุ่มแฮกเกอร์จากนักเรียนของตัวเองทั้งหมดนี้มันทำให้ฉันขยะแขยงจนออกมาจากเดวิดโดยที่ไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะใช่ฉันรักเขาแต่ว่ามันไม่คุ้มเลยฉันกลับไปที่ห้องล้มตัวบนกับเตียงแล้วก็ร้องไห้ออกมาใหญ่โตฉันรู้สึกกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าจะหนีจากงานนี้ได้ยังไงอะ ตอนกลางคืนฉันก็ตื่นเพราะว่ามีคนโทรมา ฉันมองหน้าจอก็เห็นชื่อของเดวิด ฉันตัดสินใจตัดสายทิ้งไป แต่ว่าเขาก็ตื้อไม่เลิก หลังจากโทรมา 2-3 ครั้ง ฉันก็ยอมแพ้ ฉันเอามือถือแนบหูแล้วก็พูดอย่างหงุดหงิด รู้ไหมว่ากี่โมงแล้วฉันอยากจะวางสายทันที เพราะว่าคิดว่าเขาจะขอโทษฉันไม่หยุด แต่ว่าเสียงของเขาดูกังวลมากจนฉันทำมันไม่ลง มิเชล เมื่อกี้ฉันบังเอิญได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์เข้าอะ เดวิดกระซิบผ่านโทรศัพท์ราวกับว่ากลัวคนอื่นจะได้ยิน เขาบอกว่าเขาหาเงินจากแฮกเกอร์ได้มากพอแล้ว จึงได้เวลาจบเรื่องนี้ เขาคิดที่จะโยนทุกคนในทีมเข้าคุก และกลายเป็นฮีโร่ของเมืองนี้ ฉันกลัวจนขนลุกโอ๊ยฉันจะทำยังไงดีล่ะ ฉันไม่อยากเข้าคุก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไปอะสุดท้ายฉันก็นอนหลับ แม้ว่าต้องเจอเรื่องที่ช็อกเข้าไป เช้าวันถัดมาฉันไปหาเดวิดเพื่อตรวจสอบการรับมือ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าข้างพ่อ เขาเหนื่อยเต็มทนแล้ว และเขาไม่อยากให้ฉันกับคนอื่นๆต้องโดนโยนเข้าคุก ตั้งแต่วันนั้นเราค่อยๆหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลที่สามารถเปิดโปงอาจารย์ออสบอร์นได้ทั้งหมดมา และจะเอาไปบอกให้โลกรู้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ฉันไม่เคยทำงานยากขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันต้องประมวลผลข้อมูลมากมาย ใช้ไฟล์เข้ารหัส พวกเราต้องทำอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็น แต่ที่แย่ที่สุดก็คือความเครียดค่ะ เราไม่รู้ว่าตำรวจจะบุกมาเมื่อไหร่ทำให้เดวิดกับฉันทำงานได้ช้ามากๆ พวกเราตัดสินใจไม่บอกทุกคนในกลุ่มแม้แต่คนเดียวเลย เพื่อไม่ให้พวกเขาตกใจแล้วก็ทำอะไรโง่ๆ เราทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่หลายวัน ไม่ได้กินไม่ได้นอนเลย เราหาข้อมูลที่ใช้ต่อรองและเขียนทุกอย่างลงจนหมด แต่ว่ามือถือของเดวิดก็ดังขึ้น อาจารย์ออสบอร์นนั่นเอง เขาบอกให้เดวิดไปหาเขาเดี๋ยวนี้เลย บอกตามตรงนะ ฉันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ฉันรู้สึกกลัวอีกครั้ง แต่ก็โยนความรู้สึกทิ้งไปและโฟกัสกับงาน แต่ว่ามันกลับกลายเป็นข้อเสียแทน ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ตำรวจก็บุกเข้ามา พวกเขาตะโกนเสียงดังให้ทุกคนลุกจากเก้าอี้ และบอกทุกคนว่าอย่าคิดลบอะไรออกจากคอมพิวเตอร์เด็ดขาด พวกเราถูกใส่กุญแจมือและพาขึ้นรถไป ฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ถูกนำมาพร้อมกับเรา ข้อกล่าวหาที่ฟ้องพวกเราทำให้พวกเราช็อกไปเลย หลักฐานที่พวกเขาเจอมันร้ายแรงกว่าที่พวกเราทำลงไปจริงๆซะอีกอะพวกเราถูกจัดฉาก อาจารย์ออสบอร์นจงใจใส่ข้อมูลเพื่อทำให้เราดูเหมือนกับเป็นอาชญากรตัวร้าย คุณไม่รู้หรอกว่าฉันกลัวขนาดไหน ฉันไม่อยากจะเฉาตายอยู่ในนี้นะ จากนั้นอาจารย์ออสบอร์นก็มา เขาดูอารมณ์เสียมากๆ เขามองหน้านักศึกษาที่ทำให้มหาวิทยาลัยของเขาแปดเปื้อนอย่างเหยียดหยาม ฉันจำได้ว่าเขาค่อยๆมองเราทีละคน และสุดท้ายเขาก็เห็นฉัน เขาดูตกใจมากๆ 10 นาทีต่อมา ฉันถูกพาออกมาจากกรง เพราะว่าอาจารย์ออสบอร์นอยากคุยกับฉันแบบส่วนตัวนั่นเองนะคะ เพราะเขาเป็นคนน่านับถือตำรวจก็เลยไม่ปฏิเสธ เขาดูอารมณ์เสียแล้วเขาก็ถาม เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เธอเป็นเด็กดีนี่นะทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ ร่างกายของฉันสั่นไปหมดด้วยความเกลียดชังชายคนนี้ แต่รู้ไหมคะว่าเขากลับทำพลาด เพราะว่าตอนนั้นเขาพูดด้วยความกังวลว่า ถ้าพ่อแม่รู้ว่าเธอทำงานกับฉันพวกเขาได้ฆ่าฉันแน่ ในตอนนั้นเขารู้ตัวว่าพูดมากเกินไป เพราะว่าเขารีบเอามือปิดปากแล้วก็หน้าซีด แต่ว่ามันสายไปแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าการสนทนานั้นถูกบันทึกเอาไว้ รู้ไหมคะว่าหลายวันต่อมาเกิดอะไรขึ้น เดวิดที่ถูกพ่อเรียกตัวไป ในที่สุดก็โผล่มา อาจารย์ออสบอนเรียกเขาไปเพราะว่าตำรวจกำลังมา เขาเป็นลูกชายของตัวเอง แต่นั่นกลับผิดพลาด เรารวบรวมข้อมูลมาเพียงพอที่จะทำให้เขาติดคุก ความสำเร็จในอดีตของเขาไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย ในศาลเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าพวกเราบริสุทธิ์ สุดท้ายแล้วพวกเราก็ไม่ได้ถูกลงโทษ เดวิดเป็นคนเดียวที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ว่าโทษของเดวิดก็ไม่ได้หนักอะไร เพราะว่าเขาถูกพ่อบังคับทำมาตลอด เดวิดถูกตัดสินให้ทำงานอาสาสมัคร แต่นั่นก็สบายกว่าความเหนื่อยยากที่เขาต้องเจอมามาก จะว่าไปเราคบกันแล้ว ฉันยอมยกโทษให้เดวิดเพราะว่าเขาทำอย่างจำใจ ตอนที่เขาจ้างฉัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากลายเป็นเพื่อนกัน และข่าวที่สำคัญที่สุดก็คือ ฉันรู้แล้วว่าหนังสือของฉันจะเกี่ยวกับอะไรดี ฉันจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนแรกที่ได้ฟังนะ คิดว่ามันจะขายดีไหมนะคะ